โยว่าไงวัยรุ่น Honda Jazz น้ำเงินซิ่ง เอาไปแต่งแล้วขึ้นครับพี่น้องสีนี้ ออกรถศูนย์บาท งวดถึกๆ หกพัน บาท ตลอดสัญญา ชมวัยรุ่นหน้าพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งทีไม่ต้องมีรถดีรถงาม รถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินครับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า S สองพันสิบสอง จี อี นะโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น จี เค นะครับผมนะเกียร์ออโต้โอ้โหเบาะขาดนะบ่น้อยนี้หรอกครับพี่น้อง เดี๋ยวไอ้เสียมเปลี่ยนเบาะหนังให้ไหมบ่ยากครับ งวดถึกๆ หกพัน บาท ตลอดสัญญา กับสีแบบจิ๊ดจ๊าดมาสิเอาไปแต่งซิ่งครับพี่น้องวัยรุ่นนะรับจบศูนย์บาทมาเลย ฟรีดาวน์ฟรีจองกรอบป้ายไทเทเนียม รถบ้านเดิมๆจ้ะบ่เซียวบ่ส้นบ่ต่ำบ่ตีลังกามาอย่างแน่นอนนะคู่มือบอกแม่แรงยางอะไรมีครบ สวยๆ กับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะพี่น้องอยู่ทางบ้าน รับชมอยู่จากจังหวัดใดไม่ต้องมาจ้ะเหนืออีสานกลางใต้ นอนเปรออยู่บ้าน บริการฮอดหัวคันไหนบ้าน เซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน เม็ดอุงเม็ดอากเดิมทุกจุด ไม่เฉียวบ่ส้นบ่ต่ำรับประกันครับบ่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขซี่ตัดต่อเลขจุดถัง แจ้งเปลี่ยนสี แจ้งเปลี่ยนเล่ม รับประกันโครงสร้างของรถเดิม ตัวเครื่องของรถเดิม เลขคัสซี่ เลขไมล์เลขบอดี้นะเดิมบ่มีการปรับใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องนะน้ำเงินซิ่งด้วย สีนี่แต่งขึ้นได้วัยรุ่นฮิตยอดนิยมครับหน้าเดิมคันเดิมเครื่องเดิมๆเครื่องนิ่งๆนะมอติ๊กเกอร์หม้อกออยู่ครบฝาโปงบ่มีห้อยหัวน็อตไขด้วยบ่มีห้อยไขครับพี่น้อง โอ้โหสามแสนกว่าบาท เอาส่วนลดไปสองหมื่นนะฟรีดาวน์ฟรีจองงวด หกพันเก้าร้อย ตลอดสัญญา แคปหน้าจอเอาส่วนลดไป สองหมื่น พี่น้อง เอฟ ซี สั่งจองผ่านออนไลน์ กดลิงก์ไลน์เครื่องบน Facebook หน้า TikTok กดลิงก์ไลน์เข้ามา ฟรีดาวน์ฟรีจองส่งฟรีทั่วไทยครับพี่น้องวัยรุ่น Honda Jazz ถึกๆ ขวัญใจวัยรุ่น เอาไปแต่งซิ่งแต่งนะสวยอ่ะเอาไปรับสาว เอาไปจีบสาวครับพี่น้องวัยรุ่น พิมพ์คำว่างาม พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแจ๋วด้านล่าง เดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้องแจ๋ว